ไปไหนจ้าต้องโดนแล้วล่ะต้องโดนแล้วล่ะรอบนี้ซาตอน อ้าว ปุ๊บเจอเทลแทนเทลตายแทน เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะครับผมก่อนที่เราจะไปดูคลิปคีร่าเนี่ย เรามาพูดคุยปรับพื้นฐานกันสักนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับ patch ใหม่นะครับ ถ้าใครได้ดูตาราง doyser ตอนนี้นะครับ จะเห็นว่าคีร่าเนี่ยอยู่ในจุด Triple S ของการ jungle หรือการเข้าป่าเลยทีเดียวนะครับ เหตุผลคืออะไรเขา buff คีร่ามาเหรอคำตอบคือไม่ใช่นะครับ แต่การที่คีร่ามาอยู่ในจุด Triple S ตอนนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าสถานการณ์ของการเข้าป่าเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ โดยเริ่มต้นจากหลาย patch ก่อนเนี่ยเจาะฟ้าโดน nerf ลงไปก่อนนะครับ และตามด้วย patch ล่าสุดดาบแดงฟาร์มโอมิอาร์มโดน nerf ลงไป โดยสิ่งที่หายไปเนี่ยคือการดูดเลือดนะครับทำให้ฮีโร่ที่พึ่งพาการดูดเลือดจากไอเทมเนี่ยอย่างเช่นคิกแนกเป็นต้นนะครับเวลาคิกแนกเนี่ยออกไปไล่ล่าบาดเจ็บกลับมาเลือดลดครึ่งหลอดถ้าเป็น patch ก่อนเนี่ยตี creep ชึบชับชึบชับแป๊บเดียวเลือดเต็มไป gank ต่อได้นะครับแต่ว่า patch นี้คิกแนกทำแบบนั้นไม่ได้แล้วนะฮะคีร่าเนี่ยมีความสามารถในการดูดเลือดจาก creep ป่าได้อีกด้วยนะครับเมื่อเรากด skill หนึ่งนะครับนี่เราจะตีเป็นเวทนะครับปั๊บปั๊บปั๊บนี่ฮะสังเกตว่าเมื่อเราตีเป็นเวทนะครับคีร่าเนี่ยเขามีเวทแวมไพร์อยู่ในตัว 20% ครับทำให้เรามีเลือดใช้อยู่ตลอดเวลานะฮะสรุปสั้นๆนะครับคีร่าไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลยจากการที่เจาะฟ้าเนี่ยมันเจาะน้อยลงออมิอาร์มดูดเลือดไม่ได้ดาบแดงฟาร์ม cooldown ได้น้อยลงดูดเลือดไม่ได้คีร่าไม่ได้รับผลกระทบเลยคีร่า patch นี้จึงโดดเด่นขึ้นมาและการที่เราจะเล่นคีร่าฮีโร่สุดโหดได้เต็มประสิทธิภาพใน patch นี้นะครับเราต้องมีสายชาร์จ gaming 2 เมตร fast charge เจ้าแรกนะครับซึ่งในตลาดเดิมเนี่ยมี fast charge gaming อยู่เพียง 1 เมตรนะฮะ1 เมตรเนี่ยสายสั้นนะครับชอบหลุดหรือถ้าเป็น 2 เมตรนะครับก็จะไม่ใช่ fast charge นะครับแต่ว่า Boltec นะครับเป็น fast charge ที่ยาวถึง 2 เมตรนะครับมีทั้งแบบ Type C แบบ iPhone แล้วก็แบบ Micro USB เลยนะฮะ กระแสไฟ 5 โวลต์ 2A หรือ 9 โวลต์ 1.6A นะครับ ราคาเต็ม 379 บาท ราคาโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ 309 บาทเท่านั้นนะฮะ สนใจสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ Boltec หรือ Instagram boltec.th นะครับ ก็เป็นร้านเพื่อนผมเองนะครับ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะฮะ ไปดูคลิปต่อเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยนะครับสำหรับคีร่าเวทป่าสุดโหดของ patch นี้นะฮะนี่ยามศึกเรารบยามศึกเราฟาร์มฮะ ตอนนี้ดูเหมือนว่านิกจะเข้าไปป่วนป่านะครับ แต่ว่าเบลดัมเลี้ยวขึ้นข้างบนฮะเดี๋ยวเราต้องไปรับซะหน่อยละฮะน่าจะโดนลุมแน่นอน แต่ว่า ความเป็นเทรนฮะโอเคครับรอดฮะถอยมาฮะ3ตัวน่าจะไม่ไหวนะเฮ้ย ปลาไหลตรงกลาง ปลาไหลตรงกลาง จะ โอ้โหไถสวยจัดจ้าไถสวยจัดจ้า เรียบร้อยฮะ เฟิร์สบาย อย่างนี้ทางเข้าป่าก็ สดใสสินะฉันมีพันนิดเรียบร้อย น่าจะได้คีปเล็กอีกตัวนะเนี่ย ตีไปเลยชิวๆไม่มีปลาไหลคอยกันป่าแล้ว แต่ว่าบัฟแดงนี่ไม่เสี่ยงดีกว่าครับไปดีกว่า <laughs> การที่จะได้ buff แดงเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับฝั่งตรงข้ามอาจจะมาซ้อนทันนะครับแล้วก็คีร่าเนี่ยไม่ใช่ตัวที่เก่งต้นเกมขนาดนั้นด้วยนะฮะคีร่าเนี่ยเป็นฮีโร่กลางเกม late game นะครับจะโหดมากๆเนี่ยช่วงประมาณเวล8เป็นต้นไปนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยจะแบบว่า combo ชุดเดียวตายเลยนะครับแต่ว่าช่วงเวล4เนี่ย4 5 6 7เนี่ยคือจะถ้าเกิดว่า damage คนเดียวเลยนะจะได้ประมาณแค่ครึ่งหลอดนะครับคีร่าเนี่ยนะฮะแล้วก็ ulti เนี่ย cooldown นานมากนะครับต้องรอประมาณเวล8เป็นต้นไปนะฮะ cooldown ถึงจะแบบดีขึ้นแล้วก็สามารถใช้ได้เรื่อยๆนะครับ ช่วงต้นเกมเนี่ยก็พยายามแบบเก็บตกไปก่อนนะครับเก็บตกมาแล้วจ้ามาคอยปิดตัวที่แบบว่าครึ่งหลอดแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่าตอนนี้ เราจะไปเปิดใส่เทลครับมาแล้วว้าวนี่ damage ก็จะประมาณนี้นะครับไม่น่าจะตายฮะโอเคฮะ ได้ที่ครึ่งหลอดครับเล่นคล้ายๆลิงฮะ ลิงวัดหนังก็ประมาณนี้ครับต้นเกมก็จะแบบได้แค่ประมาณครึ่งหลอดยกเว้นจะติด cri แบบจริงๆนะฮะติด cri ทุกดอกก็อาจจะมีแบบ solo queue ได้นะครับ คีร่าก็เช่นเดียวกันครับต้นเกมเนี่ยจะ solo queue ใครไม่ค่อยได้นะครับเน้นเก็บตกไปก่อนนะครับมาประมาณนี้ นะครับ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยทำไมคีร่าต้นเกมมันไม่แรงเลยฆ่าใครไม่ได้เลยครับแบบวิธีการเล่นมันเป็นแบบนี้นะครับเราต้องแบบรอนิดนึงนะครับเวล8เวล12เนี่ยโห น่ากลัวมากๆนะโดดข้ามกระโดดขี่คอทีเดียวเนี่ยตายเลยนะครับนี่จังหวะนี้ครับ เรามีเชนมีการิกาดิกาฟื้อเรียบร้อยครับพอมีเพื่อนช่วยทำ damage แบบนี้นะครับคีร่าก็สามารถเก็บได้นะครับในช่วงก่อนเวล8นะครับนี่ประมาณนี้ เรียกว่าเก็บตกมาแล้วจ้า นักล่าช็อตในตำนานนั่นเอง <laughs> โอเคครับตรงกลางมีปลาไหลนะฮะ ปลาไหล อยากโดนปลาละจ้ามีกดกันซีซีมีกดกันซีซี แต่ประมาณนี้ครับ damage แล้วต้องไปแล้วนะครับเลือดเราไม่ค่อยมีนะครับ นี่แต่ว่าเราสามารถ เป็นคือ patch นี้เนี่ยการดูดเลือดคืนจาก creep เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะเพราะว่าออมมิอาร์มอะไรโดน nerf เอาดูดเลือดออกไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าคีร่าเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่แบบว่าไม่ง้ออะไรพวกนั้นนะครับ เราสามารถดูดเลือดคืนจาก creep ได้นะครับด้วยการกด skill 1 ครั้งนะครับเปลี่ยนการโจมตีเป็นเวทนะครับ3ครั้งนะครับและตี3ครั้งนั้นนะครับเราก็มีเวทแวมไพร์ติดตัวมานะครับทำให้สามารถดูดเลือดคืนมาได้นะครับตีเลือดเด้งทีละร้อยทีละร้อย แค่นี้ก็สดชื่นแล้วครับขอแค่แบบให้มีเลือดคืนมาจากการตีโจมตี creep ป่าบ้างนะฮะเราจะได้ไม่ต้องแบบว่ากลับบ้านบ่อยๆนะครับ นี่ เฮ้ย ซาต้าขึ้นบนตรงกลางมีวีร่าฮะ เราไปช่วยบนดีกว่าครับโอ้โหโอ้โห ดูมันทำกับเพื่อนเราดูมันทำกับเพื่อนเราไอซาต้า ไอซาต้าเรียบร้อยมาดิหลบ ก็มาดิครับโอ้โหเดี๋ยวมันเจ็บ กดลูกแก้วแป๊บ วัดใจกันไปเลย เฮ้ย พลังดูดเลือดของปลาไหลฮะ <laughs> แพทนี้ครับ ไม่ธรรมดานะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราต้องแบบว่าโฉบปลาไหลแล้วก็แบบ skill 2หนีออกนะฮะไม่ให้ปลาไหลได้ตีคืนนะฮะถ้ามันได้ตีคืนเนี่ยมันจะเด้งเลือดเยอะมากเลยนะแพทนี้ ฟาร์มต่อฮะ ตอนนี้เราเวล8แล้วนะฮะ แต่ว่า ulti ไม่มีครับข้างล่างเพื่อนมีการปะทะเกิดขึ้นฮะ แต่ว่าน่าจะไหวนะ เพื่อนเราโหดอยู่แล้วครับโอเคมีเบลดัมเลือดน้อยครับเดี๋ยวเราไปเก็บตกให้เพื่อนสักหน่อยดีกว่าฮะ อะจึ๊บ เรียบร้อยครับเบลดัมเฮ้ยโอ้ยซาต้าเก็บเพื่อนเราหมดเลยเหรอซาต้า เจ้าทำกับเพื่อนเราแบบนี้อีกแล้วนะ ไม่เข็ดใช่ไหมไม่เข็ดใช่ไหมแน่นกแรงตายซะ โอ้โหซาต้า double kill ฮะจังหวะนี้ ซาต้าก็เป็น mage อีกตัวนะที่แบบว่าฮอตฮิตยืนเลนกลางกันมากๆเลยนะฮะยิ่งตอนนี้เนี่ย stack ได้5ครั้งเนี่ยใครที่เล่นเซียนๆเนี่ยสามารถแบบว่าปั๊ม rank ได้รัวๆเลยนะครับ แต่ว่าย้ำนะครับต้องเล่นเซียนๆนะครับ <laughs> เพราะว่าซาต้าเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ไม่มี CC นะครับแบบว่าช่วย stun ช่วย slow อะไรเนี่ยไม่ค่อยได้นะครับมันยากนะฮะ slow ได้อยู่นะครับช่วย slow ได้อยู่แต่ไม่มี stun นะครับเล่นยากนะครับช่วง late game แต่ถ้าเกิดว่าเขาสามารถแบบเดินเกมต้นเกมได้เนี่ยฝั่งตรงข้ามจะเจ็บปวดมากเลยครับผมเคยโดนซาต้าแบบป่วนป่ายับยับนี่คือแบบเล่นลำบากมากนะฮะ ตรงกลางเหมือนจะมีประเด็นนะครับ การีวีร่า แถวนี้มีใครจะฟาร์มไหมเอ่ยอ้าวเทลอยู่ตรงกลางครับ เอาเฮ้ยวีร่าไปไหนจ้าเรียบร้อยเจ้าส่งจูบให้ข้าช้าไปนะ ถ้าเกิดว่าวีร่าจูบไวกว่านี้น่าจะรอดตายอยู่นะครับ ฟาร์มแป๊บฝั่งตรงข้ามเอามังกรนะครับแสดงว่าอยู่แถวล่างกันเยอะ โอเคตรงนี้มีเทลอนาร์อ้าวไถสวยพอดีครับเรียบร้อย Legendary แต่ว่าด้านซ้ายครับ ปลาไหล ปลาไหลจะตีป้อมนะเนี่ยโอ้โหไถป้อมเก่งกันจังเลย ปลาไหลอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนจ้าปลาไหลจ๋าอยู่ไหนจ้าปลาไหลจ๋าเรียบร้อย Legendary โอเคครับ ตอนนี้เกมดำเนินไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้เลเวล11แล้วนะครับ อุ้ย <laughs> ทีมงานตัดฉากเมื่อกี้เอาด้วยนะครับ อย่าให้คนดูรู้นะครับว่าผมเนี่ยโดดติดขื่ออุ๊ยตรงกลางครับมันทำกับเพื่อนเราอีกแล้วนี่นะ โอเคครับ กัมมาริอุ้ยเดี๋ยวผม skill หมดครับ skill หมด เลือดก็ไม่ค่อยมีไหวหรือเปล่าครับสลิมเรา หาเลือดแป๊บครับ โอเคมี skill 2แล้วฮะ อุ้ยสลิมตายว่ะโหซาต้ามันเอาเรื่องจังวะเฮ้ย ซาต้ามันเอาเรื่องจังเลยคนนี้มันเอาเรื่องจังเลยเฮ้ยเทหลบไปครับ เบลดัมฆ่าเทนได้อย่างนั้นเหรอ ว้าว damage เจ้านี่มันรุนแรงขนาดนั้นเหรอเบลดัม ถ้าแรงแบบนี้จะต้องแบบ เอาไปเข้าป่าแล้วนะ <laughs> โอเคฮะ ฟาร์มครับจังหวะนี้ เฮ้ย
Coming for you.
วีร่าอยู่ตรงกลางอย่างนั้นเหรอ วีร่า เจ้าจะเดินไปไหนเหรอวีร่าเจอเทลแทนเทลตายแทนละกันนะเรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่า เสร็จฉันละตอนนี้ฉันเวลเกิน12แล้วฉันจะไล่ฆ่าแกอุ้ย เฮ้ยเอ้ยโหมันเอ้ยโอ้โห ผม skill 2หลบแล้วนะแต่ว่าแบบซาต้ามันเซียนฮะมันไม่ยอมแบบขึ้นบินไง มันชวับชัวไปมาครับโหไม่ธรรมดาเลยเนี่ย โอ้โห ซาต้าคนนี้ เดี๋ยวแบกฝั่งนู้นครับ เฮ้ยเอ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 ้ย ใจเย็นนะบาดัม
Came between.
ถ้าจะหุบมังกรฆ่าหรือไม่ไม่หุบใจดีจังเลยนะฮะ โอเค ขอหาเลือดแป๊บนึงครับ นี่แหละคือพลังวิเศษของคีร่าในแผ่นนี้นะครับเฮ้ย มันมีเรื่องให้เราต้องเดินตลอดเวลาเลยไม่เคยได้ฟาร์มอย่างสงบสุขสักที นี่นะ พยายามเดินหนีอย่าให้มันตีฮะ ถ้าเกิดว่าปลาไหลได้ตีเลือดเด้งกระจุยกระจายแน่นอนครับต่อไปเราจะขึ้นเป็นคลิกเอ้ยโอ้โห มีเรื่องให้บวกตลอดเวลาอันติเราใกล้จะมาแล้วแต่ว่าตัวนี้ก่อนละกันนะฮะเอาแทงก่อนมันจะได้ไม่มีตัวยืนนี่แน่ ผมบอกเลยนะครับไอเอาแทงก่อนจะได้ไม่มีตัวยืนเนี่ยมันใช้ได้ในบางครั้งนะครับ <laughs> มันไม่ใช่แบบเป็นคำพูดที่แบบผิดนักนะฮะ คือบางทีถ้าเกิดว่าแท้งมันแหลมมันออกมาเยอะๆเนี่ย การที่เราต่อเลือดแท้งได้สักครึ่งหลอดเนี่ยมาทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่กล้าทำการบุกต่อนะครับ มันเหมือนแบบกำแพงมันพังไปครึ่งหนึ่งอ่ะทำให้เราแบบบุกได้ดีขึ้นนะครับทำอะไรได้สะดวกขึ้นนะฮะ แต่ว่าการที่จะเอาแท้งถึงตายเนี่ยมันหมายถึงว่าเราต้องใช้เวลานานนะครับช่วงเวลานานอย่างนั้นน่ะ ฝั่งตรงข้ามก็อาจจะซ้อนทันนะครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาผมเล่นลงแรงเนี่ยผมจะไม่เอาแท้งถึงตายนะผมจะเอาแค่ครึ่งหลอดนะครับยกเว้นว่าแท้งมันจะแหลมมากๆแบบมากๆจริงๆนะครับถึงจะเอาถึงตายนะฮะ เฮ้ย เจ้าแหลมมาสี่เบลดัมฉันจะใช้คติเอาแท้งก่อนมันจะได้ไม่มีตัวยืนยังไงล่ะ โอเคครับตอนนี้ เป็นคีร่าก็ต้องดักซุ่มครับ หรือว่าเราจะหมั่นไส้เบลดัมดีนะเฮ้ยไม่มีตัวซ้อนนี่ต้องโดนแล้วล่ะเอาแทงก่อนมันจะได้ไม่มีตัวยืนเรียบร้อยตายซะ ลุยเลยสหายมันไม่มีตัวยืนแล้วมีแต่ตัวนั่งกับตัวนอนไม่ใช่ ไปไหนกันต่อดีครับนี่
I.
อีกแค่7วิแล้วก็จะมี ulti ต่อแล้วครับนี่การเล่นคีร่าในช่วง late game เนี่ยสวรรค์ชัดๆฮะ ด้านซ้าย creep ไม่ดันครับด้านตรงกลางมี creep ปลาไหลมาอีกแล้วครับ นักดันเลนทีมชาติจริงๆเลย
Coming for you.
คิดว่าปลาไหลจะอยู่ตรงไหนกันครับ โจะเดอ้าวมีทอยแล้วเหรอมีทอยแล้วเหรอ มีทอยแล้วมันอึดครับ ใจเย็นๆนะซาต้ารอบนี้เราจะหลบให้ได้เลยอ้าวกลับมาดิอ้าวกลับมาดิช่วยหน่อยไอ้นี่อ้าว โอ้ไม่นะเพื่อนเรากำลังจะตายหมดอย่างนั้นเหรอฉันมาช่วยแล้วนี่นะเอาตัวนี้ก่อนเลยบางๆไปก่อนเลยครับ กามาริกามาริอู้เจ็บจ้า อู้เจ็บจ้าตัวนี้ก่อนจ้าตัวนี้เนี่ย boss map ต้องเจอคนสุดท้ายเรียบร้อยครับ triple kill ตรงกลางมีไอรีดันบ้านไปอยู่ครับสวยครับ เอา buff ฟ้าแป๊บนึง โอเคอ่ะเฮ้ย โอเคครับตรงกลางฮะไอริ ดันบ้านนะครับไม่รู้จะจบได้หรือเปล่าโอ้โหมีเทลยิงแรงมาก ฉันกำลังมาเพื่อน นี่แน่โอ้ยโอ้โหมันบินพอดีจังหวะมันบินพอดีไม่ได้แล้วเราพลาดแล้วครับถอยมาฮะ โอ้โห ซาต้าแกทำให้ฉันดูแย่หลายรอบแล้วนะซาต้าแกนี่มันเล่นเก่งจริงๆเลยเอาถอยระวังโดนบินเพื่อน โอเคฮะฝั่งตรงข้ามเกิดหมดแล้วครับน่าจะได้ประมาณนี้ครับยังจบไม่ได้นะครับวันนี้ ผมเปลี่ยนรองเท้าแป๊บโอเคการซีซีซะหน่อยฮะ เฮ้ยโหมันจะบินอีกแล้วซาต้ามันเอาอีกแล้วซาต้ามันเอาเรื่องอีกแล้ว ต้องโดนแล้วล่ะต้องโดนแล้วล่ะรอบนี้ซาต้าเรียบร้อยตายก่อนแล้วครับหัวหน้ามันตายแล้วหัวหน้ามันตายแล้ว โอ้ ฉันจะต้องเอา Dark Slayer อันนี้ ไปจบบ้านแกจงได้เลย โอ้โหโซโล่คองฮะ โดยที่เลือดลดไปแค่นี้ครับมีไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับที่ทำได้นะฮะหนึ่งในนั้นคือคีร่านะครับผม นี่ โดยพลังแห่ง skill 1ที่สามารถดูดเลือดได้นะแล้วก็ skill 2ที่สามารถหลบ damage จาก Dark Slayer ได้นะครับ นี่ถือว่าเป็นแบบ
I miss
ป่า meta ที่แบบว่าครบเครื่องเรื่องปิ้งย่างจริงๆนะครับตัวนี้ โอเคฮะ จังหวะนี้ เราจะทำ creep 3เลนนะครับให้มันแบบ สูงพอๆกันนะครับ กินนมเยอะๆหน่อยเจ้า creep กินนมนะไม่ใช่ครับ
came between me and
ตีไปครับโอเคตูตามมาแล้วครับตอมแต้มยังไม่มีฮะ มาแล้วครับ creep ระดับ creep เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวไอรีโอ้ไอรีไม่ทำ creep ขวาต่อครับไม่เป็นไรฮะเล่นเลยก็ได้ครับ creep เข้าแล้วนะเอาตีป้อมดิครับรออะไรล่ะครับตีป้อมนี่ตีบ้านนี่ครับเรียบร้อยอะ <laughs> ตอนนั้นข้ามมัวแต่กันเลนบนนะฮะ และก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย ขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่คีร่าคนนี้นั่นเองนะครับผม damage 50.7% ว้าว สุดยอดป่าเวทของ patch นี้ครับของจริง